สวัสดีทุกคนกลับมาอีกครั้งกับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft หนึ่งร้อย วัน และนี่คือตอนที่สี่แล้วครับ วันนี้เราตั้งใจจะไปหาเพชร แต่กลับเจอหมู่บ้านซะงั้น และเราก็ตัดสินใจตั้งถิ่นฐานใหม่ที่หมู่บ้านนี้เลย แถมยังสร้างบ้านลอยฟ้าสุดเท่ เอาแหละจะมีอะไรโผล่มาเซอร์ไพรส์อีก บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด จะสนุกขนาดไหน ไปดูกันเลย วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับผม อ่า ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะจ๊ะ
อุ๊ย ใช่แล้ว รักเลือดรักเลือด
วันนี้เราจะมาทำอะไรลูกพี่
เราไม่มีอาหารอะ คือเราจนมากอะ
จน จน จนอาหารใช่ไหม
ใช่อาหาร ใช่ จนอาหาร แล้วข้าวที่ปลูกก็โตช้า
ใช่ คือวันเนี้ยเราจะหาอาหารก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะไปหาสิ่งนี้กัน นั่นก็คือ ไดมอนด์ นะครับผมเออในตัว
Diamond อา อาคืองี้ คืองี้ เอา เอาง่าย ๆ คือแบบ คือเราอะต้องไปหา Diamond แต่เราต้องเอาอาหารก่อน เพราะว่าเราจะไปหลายวัน คือแบบไปแบบไป ไปยาวเลยอะ
ใช่ เพราะว่าไดมอนด์เนี่ยหายากนะครับผมมัน
เออ ใช่หายาก หายาก
มันไม่ใช่เดินดุ่มๆแล้วก็จะเจอนะ มันไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ หลายวันนั้นน่ะ อาหารที่เรามีในกระเป๋าคือแบบ อ๋อ แบบเหลือพอเลย
ใช่ใช่ใช่
เออ ใช่ตามนี้แหละ
ไปไป เฮ้ย มันจะมืดแล้วอ่ะ เรายังไม่ได้ออกไปไหนเลย
เออก็นั่นแหละ
<laughs> มัวแต่ฝอย ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย มืดอีกแล้วครับ เอ้ย เราว่าเรานอนก่อนดีกว่า
โอเค
พรุ่งนี้เช้าจะได้แบบ
นอนก่อน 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 ใช่นอนก่อน
เต็มที่
ไป นอนก่อน ไป
นอนได้เลยเหรอ
นอนได้เลย
เข้าสู่วันที่สิบห้า
This is adult
ไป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  เราไปหา
ไป
น้องกุ๊กไก่ กุ๊กไก่ เออ น้องไก่ไปมา
อาหาร
โอ้ ฝนตกอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ้ย เตียงไม่เอาเตียงเหรอ
เออ
เผื่อนอนไง เราอาจจะไม่ได้กลับบ้านนะ
เออ เผื่อนอนไป ๆเอาเออ เราจะ เราไม่กลับบ้านเลย ห้าหก วันอะ เราจะอยู่ในป่า เป็นคนป่าเลย
ได้ได้ได้
คือแบบออกมาที คือแบบหนวดเคราแบบ ไอ้ ขน ขนจักแร้แบบยาวฟรุ้งถึงเท้าเลยอะ
<laughs>
<chuckles>
เกินก็
เกินเหรอ
มัน มันไม่ขนาดนั้นมั้ง มัน
อ๋อ เหรอ
เออ ได้เตียงละ ไปหาอาหารกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อะไร ๆซอมบี้เหรอ?
คลิกขวาเพื่อ คลิกขวาเพื่อไอ้นี่นะ โล โล ตั้งโล ตั้งโล อ่า
อ๋อ เฮ้ย
อุ้ย
อะไร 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 ใครโดนระเบิดอะ
ผม ผม ผม
อ้าว โดนอะไรอะ
ไอ้นี่ไง creeper creeper
อ๋อ Creeper
อุ้ย แมงมุม
เฮ้ยจัดการเลย
แมงมุม อืมอืมอืม
อ๋อ มันฝนฝนตกแล้วมันก็ออกมา งี้เหรอ หรือยังไง?
น่าจะใช่อืม
เพราะว่ามันมันไม่มี ไม่มีแสงอาทิตย์ไง ใช่ไหม?
ใช่ ไม่ ตอนนี้เราจะมาหาหมูไก่ก่อนนะ
อ๋อ ใช่ ๆ ไปหา ไปหาเลย
ใช้เวลานะขอเวลาสักสามสี่วัน
ตรงดิ่งตรงดิ่งไปเลย
อ่า สามสี่วันในการ
อุ๊ยฟ้าผ่าโอ้โฮ
ฮะ
ฟ้าผ่าต่อหน้าผมเลย ดูดิ
นานี้
เฮ้ย เจอหมู นี่ไง
มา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 
ๆตัวหนึ่ง
ไหนเนี่ยเหรอ
อุ๊ยสูงเว้ย เออ นี่ ๆ ตัวหนึ่ง นี่ ๆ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 
มีสองตัวปะ
เออ อย่าหนี ๆ เออ เกาะหาหน่อย เออ ตาย ตัว
ไหนอะ
ไม่มี มีตัวเดียว
อ้าว
อ้าว
อุ้ย ฟ้าผ่า
เออ นี่ ๆ ๆ ๆ มีเยอะ ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ โอ๊ย กูโดนอะไรข่วนโดนแมงมุม
ขอหมูขอหมู นี่แมงมุมนี่แมงมุม
เออ เนี่ยนี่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 
เอานี่ไง ผมมี ผมเจอตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
เออเออ
เอ้ยเราต้องหาอาหารสัตว์ มันจะ เอ่อ หิวยากหน่อย อ่า
เออ
เพราะถ้าเป็นพวกขนมปังแบบเนี้ยมันจะหิวง่ายหน่อย ไม่ค่อยดี
ใช่
ไป ต่อ
ผมว่าผมว่าไก่อะไก่อะผมว่าดีสุดแหละ
เรายังไม่เจอไก่ไง
ไก่มัน
เรายังไม่เจอไก่ เราต้องเดินไปเรื่อยๆ
ไม่ผมผมงงว่าแบบไก่ตัวเล็กแต่พอเป็นเนื้อได้ทั้งตัวเลยแต่หมูเสือกตีตีปุ๊บได้เนื้อแผ่นหนึ่งคืออะไรวะ
อิ่มอิ่ม อุ้ยหมา
เฮ้ยหมาเลยโคตรด่า
ลูกพี่ผมเจอหมา น้อง เดี๋ยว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 ผมมีกระดูกแป๊บนึง เลี้ยงน้องได้
เอ้ยดีเลย
อุ้ยได้แล้วว้าว
อุ้ย
เห็นป่ะ เฮ้ย
ไหนวะ
นี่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 เดินตามผมด้วย
อ๋อเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยเอาน้องกลับบ้านดีกว่า
เอ้ยผมเจอ ผมเจออีกตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่ง
เอากระดูกต้องเอากระดูกไปให้มัน หมายถึงอะไรเจออะไรเจอหมาหรือเจอซอมบี้
เจอหมาเจอเจอหมาเจอหมาเนี่ยแถวนี้
ไหนไหนไหน
นี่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 
ลูกพี่ต้องเอากระดูกให้มัน มีเปล่ามีเปล่า
เออนี่ไงกระดูกนี่มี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 
คลิกขวาคลิกขวากระดูกให้มันคลิกขวา
นี่ไงได้แล้วเอ้
เออกดคลิกขวาให้มันยืนให้มันยืน
ย
อ่าแล้วไปไปไปลูกพี่ไป
เออ
กลับบ้านดีกว่า อุ้ยเจอน้อง
เอาเรื่องเอาเรื่องเว้ย
อุ้ยเดินตามด้วยอ่ะ เอาแล้วตัวน้องลูกพี่อ่ะ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเออ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวโหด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 
อุ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า อย่า อุ้ยน้องน้อง อุ้ยน้องช่วย
เฮ้ยจุดน้องช่วยด้วย
เออเอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยมีประโยชน์นี่หว่าโอ้ยกูฟันโดนนอนกูฟันโดนนอน
อย่าตีอย่าตีอย่าตี ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
กูฟันโดนนอน เฮ้ย
ใจเย็น ใจเย็น ไปกลับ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 พาน้องกลับบ้าน
ไปไปไป
อะไรอะมืดแล้ว
ใช่เหรอวะ เออ
<laughs> นอนนอนนอน <laughs> ยังไม่ไปไหนเลย
กลับบ้านก่อนแล้วนอนก่อน เออถึงบ้านเลยไปถึงบ้านเลยถึงบ้านเลยไปมา
ดีดีดีอู้แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เออหนีเลยหนีเลยหนีเลยไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้หนีเลย
ไม่น้องน้องอยู่ไหน
น้องน้องอยู่ไหนนี่ตามมาตามอยู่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 
โอเค เปิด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 
เข้ามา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 
เอ้ยตามเอ้ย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 แมงมุมลูกพี่แมงมุมเอ้ยปิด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 
เข้ามาเข้ามา เอ้ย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 แมงมุม ไปเลยไปเลยไปเลยเออ
เออ
ปิดปิดเออ เฮ้ยหลัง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 
เฮ้ยซอมบี้ เข้ามาได้ไง
เออ เออแต่น้องหมา
อย่าอย่าอุ้ยหมาหมาลูก
เฮ้ยน้องหมาแล้วโหดว่ะ
โอ้โอ้
หมาแล้วโหด
เอาแล้ว หมาตีผมทำไมอ่ะ
เอ้า
อ่ะดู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 เดี๋ยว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 
ให้กระดูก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 
เอา
ให้กระดูกให้กระดูกให้กระดูกเอ้าตายหมาสู้กันเฉยเลย
เอา เอาเหลือตัวเดียว
เอ้าตายดิ อะไรวะโอ้อะไรวะ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โหมาอีกแล้วโอ้โหหันหลังไม่สองไม่ถึงสองนาทีหันหลังไม่ถึงสองนาท
ไปกูว่านอนเถอะนอนเถอะ
ี ไปอยู่ข้างบนดีกว่าปะ
เผื่อเผื่อฝนเออเผื่อเผื่อฝนจะหยุดมา
เข้าสู่วันที่สิบหก
เออฟ้าโปร่งแล้วโอเค
โอ้โหเป็นการหาอาหารที่แบบลุ้นระทึกมากเลย
อันหนาอันหนาอันหนานมากเลยผมก็ต้องเผาด้วยผมไม่มีอาหารทีนี้เนี่ย
เสียงอะไรอ่ะเอ๊ะถามทำไมมันเข้ามารั้วบ้านเราได้อ่ะเพราะอะไรมัน
มันน่าจะสปอนนะผมว่านะ
โอ้แต่ท้อเราเยอะขนาดนี้ยังจะสปอนได้เกอ
หรือหรือหรือว่าเรา เออ
เกินไป
หรือหรือแบบหรือหรือหรือว่าเราแบบ ต่ำเกินเงี้ยไม่ต่ำนะ
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่สิบหกนะครับผม
ว้าว
โอเคตอนนี้พวกเราก็ออกหาอาหารกันนะครับผมแต่เดินได้สักพักผมก็เจอสิ่งนี้
โอเค รู้เรื่อง <coughs>
อุ้ย
เดี๋ยวมืดเฮ้ยอะไร
ลูกพี่
ว้าวเจอสักที
ผมเจอหมู่บ้าน
เออ
โอ้โห
เฮ้ยผมว่าย้ายถิ่นฐานมาอยู่นี้เลยดีกว่าป่ะผมว่า
ก็ดีนะแล้วขอแบบขอบ้านหลังนึงหรือไม่ก็
เออ เออ
สร้าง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 บ้านลอยฟ้าตรงนี้ไง
เออสร้างเป็นบ้านเราเลยตรงเนี้ย
เอ้ยเอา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 แล้วแล้วแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
เออ เออ
<laughs> ยังไงต่อดิ
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
มัวแต่ตื่นเต้นเนี่ย
นอนปุ๊บเราก็สร้างเลย
ไม่แล้วตรง
มีถ้ำด้วยโอ้โหตรงหน้าเลยใกล้ๆเลย เนี่ย
ไม่เกิน
เจ๋ง
เกินไปแล้วนายจะใจดีกับเราเกินไปแล้วนะเกมนี้
โอ้ยมีสวนมีอะไรด้วย
อุ้ยถ้ำโอ้สุดยอดครับผมไม่ผมมาสำรวจถ้ำไง
เออ เออ
เอ้า
นี่นี่นี่มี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 ที่สร้างสร้างทำสวนนี่เนี่ยพร้อมผลับพร้อมสับเลยเนี่ย
เฮ้ยเกินมีรั้วด้วย
นี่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 ดูดิเออมีรั้วมีอะไรมีน้ำ
โอ้โหเข้าได้ด้วย
ไอ้นี่ไง
โอ้ยมีน้ำด้วย
เออมีน้ำด้วย เออ
เฮ้ย เจ๋งออกมาออกมา
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปักฐานตรงนี้เลยดีกว่าปักหลักปักฐานนะโอ้เราแค่มาหาอาหารนะเราเจอหมู่บ้านครับไม่น่าเชื่อ
เออ ว้าวสวัสดี
เราเลี้ยงแมโอ้ย โอ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
แมงมุมแมงมุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โกเลมโกเลม
โอ้ยโอ้ยโกเลมช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยดิ
อยู่ไหน ผมอยากเห็นโกเลมช่วยอ่ะมาแล้วมาแล้วผมเจอแล้วผมเจอโกเลมแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลาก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 ไปหาโกเลม
โกเลมโกเลมช่วยหน่อยเออโกเลมตีเออ
เสียงเออเอ
เออเออ
ออู้สองตีตาย
เอาเรื่อง
เออ เอาเรื่องเอาเรื่องเว้ย
อู้น่ารักว่ะโกเลม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสเกต ธนูตัวธนู
ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้
โอ้ย
ตกลงว่าเป็นคลิปเจอหมู่บ้านแทนที่จะเป็นคลิปตามหาเพชรแล้วนะเนี่ย
เออ
เอ้ยถ้างั้นเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเราเรามาตักไอ้ปักหลักปักฐานตรงนี้ก่อนอ่าค่อยไปหาไดมอนด์อ่ะแล้วของเก่าที่อยู่ตรงนู้นนะช่างแม่งเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็เจอ เออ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  เออก็ต้องกลับไปเอาปะ
เออ เอาไง
เออต้องไปเอาดิ
ต้องไปเอา
เออ
งั้นสร้างก่อนสร้างก่อนสร้างก่อน
เออสร้างก่อนแล้วก็สร้างเตียง
เอ้ยเรา เออนอนเลยนอนเลย นอนก่อนให้มันเช้าก่อนเสียวเข้าสู่ วันที่สิบเจ็ด
โอ้เยอะด้านหลัง
เอาละครับผม
ด้านหลังหลังหันหลังดิ
ฮะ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 โอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ
<laughs> มาเป็นบอยแบนด์เลยโอ้โห
<laughs> เกิน
ดูดิ โอ้
โอ้มาเป็นบอยแบนด์เลย
เออ
เอ้ยเอ้ยอย่า ใจเย็น
เออล่วงล่วงล่วงเออล่วงไปดิเออเออ
มาเป็นบอยแบนด์เลย
เออ
มาลูกพี่เรามาสร้างบ้านกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะสร้างบ้านนะครับผม พวกเราเนี่ยใช้เวลาสร้างบ้านในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ไปสิ้นสุดถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันเลยทีเดียวนะ เป็นบ้านหลังที่สองของพวกเรานะครับ ใกล้หมู่บ้านด้วยแหละ เป็นไง โคตรดี เอ๊ะไหนขอดูบ้านแบบระยะไกลหน่อยเดี๋ยวมันจะสวยแค่ไหนอุตส่าห์ทำ
สวย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
สวย สวยบอกเลยสวย
โอ้โห สวยงามครับผม สวยงาม สวยงาม โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ สิบสอง สิบสี่ ดิ สิบสอง อะไรวะ สิบสี่นาฬิกานะครับผม โอ้ย เอ บี ซี มาทำอะไรเนี่ย ก่อนจะลงถ้ำนะ พวกเราก็ได้ปลูกข้าวขึ้นมาใหม่นะครับ ณ ที่แห่งนี้ซะเลย เอาไว้กินนะ ในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่ฟาร์มเราอ่ะ ที่เราแบบจะทำมาลูกพี่อยู่ไหน
อืม ข้างบน ข้างบน ไหนจอบอ่ะ This is a job อ่ะ
อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้าน
จบอ่ะ This is a อยู่บ้าน
เฮ้ยเอาแล้วเราจะเดินอ้อมทำไมวะบ้านอยู่ตรงนี้
เอ้ย อ๋อนี่ไง
<laughs> เดินอ้อมไปนู่นแล้วมาตรงนี้
เอ้ย
มันมีสัตว์ให้เลี้ยงนะเนี่ย ตรงเนี้ยเต็มไปเลย
ใช่มันสร้างคอกอะไรพวกสร้างคอกพวกนี้อะไรได้ใช่ไหม
ตรงเนี้ยเต็มหมดเลย ใช่ มันสร้างคอก มันมีคอกให้เราแล้วอ่ะ แต่ว่าเรายังไม่รู้วิธีเล่นนะ
เออ
ได้แต่ เอ่อ ปลูกข้าวนะครับผม ปลูกข้าว มา ฉันได้จอบมาแล้ว เอาตรงไหนอะหมดเลย
จัดการเลย
ถอยดิ ถอย ถอย ถอยถอย
หมดเลยหมดเลยเนี่ยมันจะเปียกน้ำไหม
ก็มันมีมาน้ำตรงกลางไง นี่ไง
อ๋อ
มันมีให้แล้วนี่ ก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
แต่มีรั้วมีอะไรเสร็จสรรพเลย
เนี่ยเปียกแล้วหนึ่งเนี่ยนะ
เออเปลี่ยนละสอง
เออ วางสิ อย่ากระโดดดิ
โอเค
งำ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 
หมดแล้วว่ะผมไปหาเพิ่มผมจัดการให้สบายสบาย
โหบ้านเรานี่สว่างสุดๆแล้วนะลูกพี่นะ
ใช่
โอ้โห สุดยอด เกิน
ของดีบอกเลยของดีเนาะตรงนี้จะไม่ได้ว่ะ
ไหน
ตรงนี้เปิดไม่ได้
เอ้า ใครไปทำอะไร
ซะงั้นอ๋อไม่ได้ไม่ได้จอบ
จอบแล้ว ดินมันขึ้นมั้ง
เออ
ถ้าเราไม่ปลูกอะ
อ๋อ
ไว้นานๆแล้วดินมันขึ้น
เออ
ไป ปล่อยไว้งี้แหละ
เฮ้ยได้ใช่ได้ได้ไป
ไปนอนก่อน เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เราลองไปผจญภัยถ้ำกัน เข้าสู่วันที่ยี่สิบสี่ โอเคครับผม
อากาศสดใสแจ่มใส
เชา วันที่ยี่สิบสี่นะครับ
อ่า
ไป ลูกพี่ ลงถ้ำกัน
ไป ทำ
ว่าแต่เอาทอสมาไหม
เอาเอามาเอามา
เอ้า เอ้า
ฮะฮะ
<laughs>
ฮะ
เกิน มาทำไมเนี่ย
น้ำเหรอเอ้า
โลโตเอ้ย
อะไรวะ
เอาละช่วงนี้พวกเราก็เข้าถ้ำทุกถ้ำที่เราเจอนะครับ แต่ก็ไม่เจอเพชรสักเม็ดเลยนะครับ ไม่เจอเลยนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูด้วยกันไป ถ่านเยอะถ่านเยอะ โอ้เยอะเยอะโอ้โห
โอ้เยอะเยอะโอ้
โอ้ไม่ใช่นิดๆนะเนี่ยไม่ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยเยอะอยู่เยอะอยู่
อร่อยเลย
โอ้โห
เดี๋ยว ทอด
อย่างลึก
จริง
โอกาสเราที่เราจะเจอไดมอนด์ คิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ลูกพี่
สัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ
กลับบ้านดีไหม
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กูแบบไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่าอย่างเงี้ย
จริง
เออ อ้าว
เนี่ยจะทานจะทานจะทานดี
จบแล้ว โอ้มันมีแต่น้ำอ่ะทำอย่างเงี้ย เนี่ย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 ตรงเนี้ย
ถ้ำเหรอใช่เหรอ
มีน้ำ
อ่ะ มีน้ำเออไม่ใช่ ไปทางอื่น
เดินเดินเดินเสียเวลาลูกพี่
มันอยู่มันอยู่ใต้ใต้บาดาลอ่ะ บนบาดาลอ่ะเออ
ใช่ มันอยู่ใต้บาดาล
นี่น้ำไหม
นี่ก็ถ้ำนะแต่แบบ
นี่เออแต่แต่ตัน
ไม่มีอะไรเลย ไปตรงไหนดีลูกพี่
นี่ ไปหาไปหาถ้ำนะไปหาถ้ำ แต่ไม่รู้ตรงไหนนะต้องไปหาเลยโอ้ยถ้ำถ้ำ
เออวัดถ้ำแล้วก็เจอน้ำ
มีอันเดียว ฮะอีกแล้ว
โอ้ ผมเจอลาวา ลาวาที่ไม่น่าจะใช่ลาวา มันก็ถ้ำนะลูกพี่แต่แบบ
เออมันถ้ำแหละแต่แบบมันจมน้ำอ่ะเราก็ไปไม่ได้เราก็ตายดิ
อย่างแย่เลย จริงไปที่อื่นกันต่อ
ไปออก let's go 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 ข้างบนข้างบนเออไป
ขึ้นข้างบน ดิ เข้าสู่วันที่ยี่สิบห้า ยังไม่เจอเพชร คันธนูอ๋อใยแมงมุมอ่ะ
ไม่รู้อะ
แล้วลูกธนูอ่ะ
หน้าไม้
ลูกธนู หินเหล็กไฟคืออะไรวะ
ตะขอกับดักเชือก
อะไร
เหล็กไฟก็คือนักร้องไง อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไปเรื่อย
เอา เอา
<laughs> ไม่
มันก็นักร้องจริงไง
<laughs> มันมันเอาไว้สร้างลูกธนู
อ๋อ
หินเหล็กไฟนี่คือนักร้อง
กดไปผมส่องไฟให้ไปกดไปเลย เนี่ยมันมีทางมันมีทางนึงไงลงล่างเนี่ย
โอ้ยเหล็กก็มีตรงนี้
จะทานวะ
ไหน
นั่นเนี่ย
เอา มีลาวาเท่ากับ
เออ
เท่ากับไดมอนด์
เท่ากับ เท่ากับคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์อะไรวะ
อู้ยร้อนร้อนร้อน
ไดมอนด์เว้ย
อ๋อ
มันต้องมีไดมอนด์เนี่ย
เฮ้ยเราต้องไปหาแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันเหวหรือเป็นถ้ำอะไรสักอย่าง
ไปตามน้ำอะตามน้ำตามน้ำได้อยู่
อู้ผมเจออะไรสีน้ำเงินน้ำเงินแล้วล่างว่ามีสิทธิ์ว่ะ
ลาพีสลาพีส ถือว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่นะ
โอ้ใหญ่มากดูดิมีละละมีสาย
โอ้ มีตะเหล็ก
มีสายทานลาวาวู้
มีตะเหล็ก
เหล็กทั้งนั้นเลย
อิ่มอิ่มเหล็กอะ เฮ้ยน้ำมาไงอะ
เออผมงงเลยนะมาไงวะ
โอ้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 ยเดี๋ยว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  โอ้ย โอ้ย โอ้เยอะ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 ตรงผมแม่งเยอะเยอะจัดจัดเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกลัวเห็นคนตายนะฮะ <laughs> โอ้ย จากไหนวะ จากไหน
เยอะจัดอะ
<laughs> monster อย่างเยอะบอก
นี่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 ผมเห็นแล้ว
บอก diamond มันคือ lapis
อ๋อเหรอ
ผมเห็นลูกพี่แหละแต่แบบ
เออเรามองเลยมองเลย
ตายลงลาวาไปเออจุ่มลาวาซะ
เราต้องมีธนูอ่ะเออจุ่มไปเลยเฮียเอ้ย ช่วยช่วยผมช่วยผมช่วยผมช่วย
เออเออเออเอาดิเอาดิระวังระวัง creeper creeper
ระวังหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าระวังด้วยโอ้โหหลังเข้าอย่างนี้ด้วยอื้อหือ
เออ โอ้คือเออเออ
แตกใส่หน้ากูด้วย
โอ้ยยังเยอะ lapis เต็มเลย lapis โอ้ยเฮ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 ้ยมาไงวะ
อือหือ อืม อืมอืม
ตกใจ
อืม
โอ้ตอนนี้พวกเราก็สำรวจแบบแยกกันนะฮะ แต่สิ่งที่ผมเจอมันดูสวยงามมากๆเลยมันคืออะไรอ่ะไปดูกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร มันคืออะไร
เดี๋ยวผมขอดูโอ้
อะไรอะ
ลูกพี่มาทางนี้
อะไร ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวพามา มานี่มานี่ผมเจออะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรก็ไม่รู้ของใหม่
อะไรวะ อะไรวะไหนไหน
นู่น สีม่วง
อุ้ย อะไรอะ
ไม่รู้แต่สวย
เออเห็นจากนอกโลกอ่ะอุ้ยมีเสียงด้วย
ฮะมี
อ้าวไปแตะไม่ได้เลยเลยเอ้าผมว่าต้องใช้ เอ่ออีต้ออันอื่นว่ะขุด
ไอของเพชรใช่ไหมไดมอนด์
เอออีต้อ diamond อ่ะผมว่านะอย่าไปขุดเลยเสียดายของ
โหอย่างสวย มันคืออะไรอ่ะครับเนี่ย
โอ้เอาไปสร้างบ้านสวยเลยนี่ สีม่วง
เฮ้ย เฮ้ยขุดได้ด้วย
เออขุดได้ด้วยจริง
ขุดเด็ดรอเลย
โอ้สร้างบ้านสวยเลย
โอ้เสียงโอ้เสียงมีเสียง
ขุดไปก่อน ใช่ อ้าวพัง ขุดเอาไว้ไปไปต่อเติมบ้านเนี่ยสวย
เสียงเป็นดนตรีอ่ะ นี่เราจะเก็บไว้สร้างบ้านจริงๆเหรอเนี่ย
ๆใช่เก็บไว้
กลับบ้านกันเถอะกลับบ้านกันเถอะ เออยินดีต้อนรับลูกพี่เข้าสู่วันที่ยี่สิบหกนะครับ
เออ เออเราไม่หลับไม่ได้นอนเลยเนี่ย
<laughs> ไม่หลับไม่นอนนะ
เออ
ไปกลับบ้านกัน
<laughs> ใกล้ๆนี่เอง
<laughs> ใกล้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 กว่าบ้านบ้านบ้านหลังแรกอีก
เออ แล้วเราอ้อมไปฝั่งนู้นเพื่ออะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่รู้ผมว่าเราต้องไปจุดนู้นไว้นู้น
เออ
นะขึ้น
ผมจะเอาเสาด้านล่างเนี่ยเสาบ้านเนี่ยเป็นสีม่วง
เก็บก่อนเก็บ
เดี๋ยวค่อยทำพาหน้าเออ
โอเคครับผมตอนนี้เรากลับบ้านมาแล้วนะจ๊ะทุกคน
ใช่แล้ว
แล้วก็ลูกพี่วันนี้เรามาประจนภัยกับแบบว่ามันไม่ค่อยตามแบบแผนเรานะ
ผิดแผนไง
ตอน ตอนแรกบอกว่าจะพามาหาอะไรนะ
diamond
ไดมอนด์เพชรนะครับผมแต่เราไม่เจอนะ
อ่า
เรามาเจออะไร หมู่บ้านนี
เจอหมู่บ้านใช่แล้ว
่
แล้วก็
อ่า
แย่งหมู่บ้านเขาเฉยเลย
ใช่ แต่
เออ
คือแบบว่าเรายังไม่ได้สำรวจหมู่บ้านเยอะเท่าไหร่นะครับ คือมาสร้างบ้านก่อนอ่า
ใช่
บ้านหลังแรกก็ปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับผม
ใช่แล้ว
อันนี้คือบ้านหลังใหม่ของเรา
อืม
New House New House
New House
บ้านหลังใหม่นะครับผม อย่างสวยนะครับผม
สวยจริงบอกเลย ไม่ธรรมดา
โอเค ก็สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก นะครับ สำหรับคลิปนี้ และนี่ก็คือการผจญภัยในตอนที่สี่ของพวกเรา จากการที่ตามหาเพชรไม่เจอ กลายมาเป็นการค้นพบหมู่บ้านและสร้างบ้านลอยฟ้าสุดเท่ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปกับความท้าทายใหม่ๆใน Minecraft หนึ่งร้อยวัน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย